นี่คืออนิเมะที่ตอนจบทำให้ผมดำดิ่ง deep down ไปหลายวันมากเลยนะ แบบ มันจะคอยวนเวียนอยู่ในหัว คอยหลอกหลอนผมอะ ว่าเฮ้ย จบอย่างนี้จริงดิ มันยิ่งกว่าตอนที่หนึ่งอีกนะครับ ไอการตัดจบด้วยฉากโยนเค้กนั่นน่ะ
タルトタルト。
ที่เล่นกับความรู้สึกหิวขนมหลังเลิกเรียนได้แบบว่า โหดร้ายมาก อันนั้นว่าโหดร้ายแล้วนะ เจออันนี้เข้าไปผมแบบ เฮ้ย นี่เป็นหนึ่งในเรื่องที่จบได้แบบ ทำร้ายจิตใจทำให้ผมต้องจิกจำไปเป็นอาทิตย์อะเรื่องหนึ่งเลยนะ ตั้งแต่ดูอนิเมะมา Shoushimin Series นะครับ วิธีการเป็นคนธรรมดา ผมไม่ชอบความรักที่ไม่สมหวังอะ ไม่รู้พวกคุณคุณเป็นกันหรือเปล่านะเราไม่ชอบดูความรักที่มันลงเอยแบบ ไม่สมหวังปวดตับอะ ยกเว้นในเฮนไต เอ็น ที อาร์ นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นอะไรที่แบบ อ่ะ that's very good
な、なんですかこれ。いきなり何のいたずらですか。
ตอนจบของเรื่องนี้นะครับ คือเขาสองคนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกในเชิงรักใคร่อะไรกันหรอก แต่พอผมเห็นแล้วผมจิ้นไงพระเอกนางเอกเคมีเข้ากันอยู่ด้วยกันทำอะไรด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันและพวกเขาจะลงเอยกันเมื่อไหร่ยังไงนะ นั่นเป็นคำถามที่เราสงสัยครับเราก็เลยจิ้นเราก็เลยเชียร์แต่ไม่ครับเรื่องนี้จะตบหน้าคนในตอนจบแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยตื่น อย่าเพ้อแยกย้ายนะฮะซึ่งในมุมนึงมันก็ถือเป็นประสบการณ์การดูอนิเมะที่ที่ดีนะได้เจออะไรที่แปลกใหม่ท้าทายบ้างนะครับก็คือเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวกับพระเอกนะครับชื่อโจโกโร่นางเอกชื่อยูกิจังนะสองคนนี้เนี่ยแบบว่ามีความอัจฉริยะอยู่ในตัวฉลาดปราดเปรียวอะไรอย่างงี้ทีนี้ด้วยปมบางอย่างนะครับในอดีตที่เคยทำร้ายพวกเขาแบบว่าพวกเขาอาจจะเคยหลงตัวเองนะครับอวดฉลาดจนเพื่อนๆไม่ชอบหรือไม่ก็นึกๆดูแล้วก็ cringe ตัวเองในตอนนั้นนะฮะพวกเขาก็เลยตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตให้เป็นคนธรรมดามากที่สุดเนาะพยายามไม่ใช้ skill ไม่อะไรเพื่อที่จะไม่ต้องเดือดร้อนเนี่ย เชี่ยแม่งโคตรเทรนด์พระเอกเทปเงียบพลังลับไม่อยากเด่นเลยวะ และที่อยู่ด้วยกันเนี่ยก็เหมือนกับได้มีเพื่อนเนี่ยได้พึ่งพาอาศัยกันและกันนะครับประมาณนั้นแต่แล้ววันหนึ่งยูกิจังเนี่ยก็ถูกลักพาตัวไปไปทำร้ายนะครับโดยอริเก่าที่ตามรังควานเธอ พระเอกเนี่ยก็ใช้ skill ตามหาสืบเบาะแสต่างๆที่มีจนกระทั่งช่วยได้แล้วคนร้ายก็ถูกจับตัวไป แต่มันก็เอ๊ะแปลกๆนะครับพระเอกสงสัยว่าเบาะแสต่างๆนานาเนี่ยตัวยูกิจังเป็นคนตั้งใจโดนจับตั้งใจทิ้งเบาะแสให้พระเอกตามเจอเพื่อที่ตัวอริเก่าของเธอเนี่ยจะได้ถูกจับไปให้พ้นเธอสักทีนะฮะยูกิจังเป็นคนวางแผนทั้งหมดไว้ใช่หรือไม่ เมื่อเคนถามแล้วคำตอบว่าคือใช่นะครับโจโกโร่ก็รับไม่ได้อะเพราะเหมือนตัวเองโดนหลอกใช้แล้วก็ยูกิจังเอาชีวิตคนมาล้อเล่นทำเกินไปนะฮะ ยูกิจังก็บอกเหี้ยนายไม่เข้าใจอะไรฉันเลยว่าที่ผ่านมาฉันหวาดระแวงแค่ไหนจากนั้นพวกเขาก็น้ำตาแตกแล้วแยกทางนะฮะแตกคอกันคนดูอย่างผมก็ร้องไห้ฮือๆอยู่หลังจอเชี่ยแม่ง foreshadow ไว้กับฉากจบตอนที่หนึ่งหรือเปล่าวะ ไอ้ไอ้ฉากโยนเค้กนั่นน่ะคือแบบยูกิจังเลิกเรียนแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยจะต้องได้กินเค้กแน่ๆแต่กลับถูกโยนทิ้งเละไม่เป็นท่าเหมือนกับความสัมพันธ์ของสองคนนี้หรือเปล่าครับที่คนดูอย่างเราเราคิดว่าพวกเขาจะลงเอยกันแต่ก็ เละเป็นเค้กอะ เชี่ยแม่งแบบ big brain นะฮะเขาแอบบอกใบ้เราตั้งแต่ตอนแรก แต่ก็ถือเป็น lucky ของพระเอกวะพอแยกทางกันปุ๊บมีสาวเว้ยมีสาวแกวเข้ามาหาแกทันทีอะเลิกกันปุ๊บลาก่อนยูกิจังนะฮะแกก็ไปโดนสาวแก้วตอกในทันทีเชี่ยโจโกโร่มันช่างปวดตับอะไรอย่างนี้มีกลิ่นอายของ เอ็น ที อาร์ เบาๆนะครับแต่ก็ถือว่าเด็ดอยู่ เนี่ยผมเพิ่งอกหักจากคู่พระนางมานะคุณมีคู่ ship ให้ผมใหม่ทันทีอะไรอะทำใจไม่ได้นะเฮ้ย ส่วนยูกิจังก็มีหนุ่มเข้าหาเหมือนกันนะครับอะไรวะเรื่องนี้ทิ้งเก่าแล้วมีใหม่เลยเป็นหนุ่มที่แบบมาคอยตามสืบคดีเรื่องลักพาตัวยูกิจังนี่แหละเป็นพวกสอดรู้สอดเห็นไงยูกิจังก็เลยจัดการนะฮะเผาทำลายหลักฐานทิ้งเรียบร้อย ชอบนะครับชอบตัวละครยูกิจัง First impression เรานึกว่านางจะเป็นตัวละครนางเอกพิมพ์นิยมทั่วไปไงสาวหวานผมสั้นบ๊อบน่ารักน่ารักไร้เดียงสาอะไรอย่างนี้ แต่ลึกๆในจิตใจเนี่ยก็เจ้าเล่ห์เจ้าการอยู่พอสมควรนะครับเนี่ยจอบบงการมากๆอย่างว่าผู้ชายนะครับมักตกเป็นเครื่องมือของผู้หญิงเป็นธรรมชาตินะครับสัจธรรม มีซีซั่นสองในสปริงนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากรู้มากที่สุดเนี่ยก็คือโจโกโร่กับยูกิจังเนี่ยจะกลับมาคืนดีกันได้ไหมหรือว่าชาตินี้ก็อย่าได้เจอหน้ากันอีกเลยนะฮะ sad อะ Shoushimin Series นะครับเขียนโดยอาจารย์โฮโดบุโยเนซาวะเนาะผู้เขียนเดียวกันกับ hyouka ปริศนาความทรงจำนะครับอนิเมะที่ผมพูดได้อย่างเต็มปากว่าเป็นอนิเมะที่ดีที่สุดของผมนะครับเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วถ้าคุณดูเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะ ตัวละครชายตัวละครหญิงดำเนินเรื่องเหมือนกันเลยในโรงเรียนเหมือนกันเลยสืบสวนสอบสวนเหมือนกันเลยก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับแต่โชชิมินเนี่ยผมว่ามันจะมีความดราม่าหนักกว่าโทนอึมครึมกว่านะครับผมชอบผมชอบสไตล์การเขียนของอาจารย์แกนะที่แบบเป็นสืบสวนสอบสวนแนวแบบมันไม่ใช่แค่สืบสวนสอบสวนอย่างเดียวไงแต่มันมีในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะครับแบบตัวละครสืบไปสืบมาก็จะตั้งคำถามกับตัวร้ายว่าเอ๊ะตัวร้ายเนี่ยมันทำไปทำไมนะทำไปทำเหี้ยอะไรนะครับมันทำไปเพื่ออะไรมันคิดมันรู้สึกอะไรอยู่ถึงได้ทำอะไรแบบนั้นลงไปนะ
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
ซึ่งบางทีเนี่ยอะไรตรงนั้นมันก็ให้ feel อบอุ่นหัวใจนะครับ และบางทีก็ให้ feel ของความรู้สึกเศร้าได้เช่นกันนะฮะ สืบสวนสอบสวนที่เน้นอารมณ์นะครับ ซึ่งสไตล์งานอาจารย์แกนะก็จะไม่ได้เป็นสเกลเวอร์วังอะไรนะฮะ แบบมีคนตายปล้นเครื่องบินลอบสังหารโคนันระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะครับ ไม่ใช่นะครับ มันเป็นแค่ ปริศนาปริศนาในชีวิตประจำวันรอบตัวที่บางที คุณอาจจะเคยประสบพบเจอเหมือนกับตัวละครในเรื่องมาบ้างก็ได้นะครับ จะอยากจะฝากบอกอะไรอาจารย์หน่อยนะครับว่าผมเดานะผมเดาว่า อาจารย์อาจจะเบื่อกับการเขียนอะไรเดิมๆอย่าง hyouka ก็เลยมีโชชิมินขึ้นมานะครับ แต่ช่วยเขียน hyouka ต่อเลยครับ เว้นมาหลายปีแล้วครับผม อย่างน้อยเนี่ยเขียนตอนจบให้สองคนนี้ลงเอยกันหน่อยได้ไหมครับ ผมจะได้แบบตายตาหลับสักทีเนาะ <laughs> คือผมก็อยากเห็นเขาได้กันนะครับ แน่นอนแน่นอนว่าเขาได้กันตามงานโดจินแล้ว แต่ผมก็อยากเห็นแบบ แบบงาน official อะไรอย่างเงี้ย งานทางการอะช่วยจัดให้ผมหน่อยได้ไหมครับผม <laughs> คือผมอวยผมอวยคู่ ship นี้มากนะฮะ อาจารย์ขอร้องนะครับ โอนิไกชิมัสึช่วยสานฝัน ช่วย fan service ผมหน่อยนะฮะ <laughs> นั่นคือประสบการณ์การดู Shoushimin Series นะครับของผมเนาะ ไม่คิดไว้ฝันว่ามันจะเป็นเรื่องที่ทำให้ผม ฝังจิตฝังใจได้ขนาดนี้นะ แต่ว่าระหว่างดูเนี่ยผมก็มีหลับไปหลายรอบนะครับ ก็มันเป็น slice of life ที่บทพูดเยอะมากนะครับ แล้วก็สืบสวนสอบสวนรายตอนๆด้วยไง ประเด็นสำคัญเนี่ยมันจะอยู่ที่ดราม่าของพระนางซะมากกว่านะครับ ซึ่งอะไรตรงนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าช่างเป็นประสบการณ์การดูอนิเมะที่ผมจะ ไม่มีวันลืมนะฮะ